ครับพอๆกับสังวาล งานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็พา หลานน้อยมาเก็บบักม่วงเนาะครับเนาะม่วงน้อยบ่เป็นหลานน้อยหลานน้อยกับบักม่วงน้อย <laughs> บักม่วงใบบอกเนาะครับ ม่วงใบบอกคือม่วงน้อยล่ะเนาะ มื้อนี้พาหลานน้อยมาเก็บบักม่วง ครับ คนซุ่มหนึง ครับมื้อนี้ก็ <coughs> อยู่หน้าเนาะครับเนาะ อยู่หน้าก็มาเก็บบักม่วง ม่วงน้อยโลน ช่วงนี้ก็มาอยู่บ้านได้2-3มื้อแล้วเนาะ คือปกติก็ปั้น ปูนาคอยู่ ด่านเมกเนาะครับวัดป่าด่านเมก ปกติก็ปั้นอยู่คนพอดีก็ลงมา เยี่ยมบ้านได้2-3มื้อเนาะครับ ก็เลยพาหลานน้อยมาหน้าเนาะมาเก็บบักม่วงไปบายโบก ม่วงบายเขาเพิ่นว่า ครับอีกหน่อยก็สิขึ้นสั้นแล้วครับอยู่ทั้งต้นหลายๆครับ ทั้งต้น หมากดกคักครับท่านบ่ทันได้ขึ้นสั้นเนาะถึงเหลียงก็บ่ทันหล่นเนาะ จักหน่อยจึงขึ้นสั้นเอา ครับก็มาฮอดเนาะ นั่นมื้อหนึง ครับมื้อนี้ก็มีตัวเด็ดมาฝากน้องคือเก่าครับมีตัวเด็ดมาฝากคือเก่า
เอาบ่
เอาอยู่ บ่เอาหน่วยบ่งาม ยายปลาหางวดบ่แม่นหางวดเนาะครับ งวดบางหันก็ถือเนาะเป็น7งวดพอดียายปลา7งวดเนาะ งวดบางหันก็ถืออยู่ยายปลาหา7งวดก็เลยว่า ฝันดีอยู่เนาะงวดนี้ก็สิพาท่านผู้ชม มาฟังว่าเพิ่นฝันว่าจังใดเนาะ กะว่าสิถาม เพิ่นก็บ่โอ้ยมันบ่ยาวดอกว่าซั่นก็เลยบ่ให้ ถามเนาะนี่ล่ะ พับพี่ละ ก็เลย บ่ได้สอบบ่ได้ถามเพิ่นเนาะ ก็มีแต่แค่ฟังเพิ่นฝันล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะ มื้อนี้ก็ติดตัวเด็ดมาฝาก มาเก็บบักม่วงเนาะครับช่วงนี้มาเก็บบักม่วงอยู่หน้าเนาะ ตะเว้นก็ค่อยแล้วเนาะตะเว้นก็ค่อยแล้ว ก็ เลือกเอาเนาะครับเลือกเอาเวลาเขาเก็บ ครับพาหลานหน่อยมาเก็บม่วงเนาะ ลมแห้งจักหน่อยก็ร้อนอีกเนาะครับเนาะลมดีเนาะ ช่วงนี้ก็ลมดีอยู่ คันบ่ลมแห้งมันก็บ่ร้อนเนาะครับม่วง ก็ยังอีกอยู่ทางเถียงครับ ท็อปนี่หน่วยหนึงครับอันท็อปนี่ทั้งหลังคู่ อันหลังคู่ นี่หลังคู่พี่ละ พี่หลังคู่เขี้ยมต้นมัน หน่วยนั้นบ่เอาดอกเอาที่ต้นมัน ยายปลาหางวดฝันว่าเห็นช้างใหญ่เนาะครับเนาะ ก็ฝันว่าแบบใดละก็ได้ยินแต่ว่าช้างช้างเนาะ เพิ่นก็เลยตีว่า79รู้จักแต่ว่า79เนาะแอดก็นอนเล่นอยู่ก็บ่ได้ถาม ว่าสิสัมภาษณ์ละเพิ่นว่าบ่ได้ฝันหลายดอกว่าซั่น ฝันสั้นๆหนึ่งบ่ยาวติ ถ่ายเฮ็ดอิหยังเพิ่นว่าเลยบ่ได้ถ่ายเนาะ เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเอา คำเว้าของเพิ่นว่าฝันว่าจั่งใดเนาะ ก็ฮู้แต่ว่า79เนาะครับท่านผู้ชม งวดนี้วันที่16พฤษภาคม79เพิ่นว่าเนาะ ไปเก็บทางพุ่นอีกเฮาครับ มาเก็บต้นพี่ละพี่มา ทางพี่ก็มี ครับสิพาหลานน้อยหาเก็บม่วงมื้อนี้เนาะ ม่วงน้อยเพิ่นว่าม่วงบ่ายโบกล่ะเนาะ ก็บางเทื่อบางที ทางพุ่นมันหลายเนาะมันลมแฮงอยู่ แต่ซุมเขาเจ้ามาเลี้ยงงัวกับหัวกับเมียบางหันเนาะครับท่านผู้ชม เจ้ามาเลี้ยงงัวหัวกับเมียบางหัน เขาเจ้าก็ติเก็บเอาคือว่าล่ะเนาะ มารุ่น ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนเพิ่นว่า ครับ ก็บ่มีเนาะครับพอดีงัวมีแต่ห้อยงัวเนาะ คันแม่นโลนงัวก็กินคือเก่าครับบักม่วง แต่คนก็ยังกินเนาะ ต้นนี้บ่มีครับต้นนี้ มีแต่ห้อยงัว ครับนี่ก็คือ เถียงนาเนาะ ครับ ม่วงก็หลายอยู่ครับแต่ว่าหั้งบ่ทันได้ต่อยเนาะ ช่วงนี้พาท่านผู้ชมชมวิวไปซะก่อน อยู่ต้นพุ่นก็ยังได้หลายเนาะครับหน่วยสุกหน่วยหยังก็เห็นอยู่เนาะ ครับหลานน้อยก็เก็บอยู่ผู้เดียว ครับ ครับอย่าลืมนะครับเด้อ79ช่วงนี้เนาะ ยายปลาหางวดว่า79งวดนี้ก็ มาลุ้นนำกัน ฝันเห็นช้าง ช้างใหญ่ขึ้นมาเนาะช้างก็เป็นน้ำเก่า ก็ฮู้แต่ว่า79ว่าซั่นบ่ฮู้ว่า ฝันว่าจั่งใดก็บ่ได้สอเนาะ เพิ่นบ่ให้สอพอดีว่า สิถาม สิสัมภาษณ์เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เนาะ ครับหลานน้อยก็เต้นไปเต้นมาอยู่นี่ล่ะ หลานน้อยเนาะ ท็อปขึ้นได้บ่ท็อป ขึ้นได้บ่ ฮะ ขี้ลายแท้เป็นลิงน้อยแล่นขึ้นรถตัว คุณมักม่วงหลายๆครับอยู่ทั้งต้นเนาะอยู่ทั้งปลาย ครับจักหน่อยยังสิต่อยเอาเนาะ ครับ 79 อย่าลืมนะครับเด้อ วันที่ 16 พฤษภาเนาะ ช่วงนี้ก็พาหลานน้อยมาเก็บบักม่วง ก็ฮู้แต่ว่ายายป๋าว่า 79 79 เนาะ ได้ยินแต่ว่าฝันเกี่ยวช้างเนาะ ฝันเกี่ยวช้าง ก็บ่ฮู้ว่าไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะ จักแต่ว่า 79 ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันลองเบิ่งเด้อ งวดเบิ่งหั้นยายป๋าถืกอยู่เบิ่งหั้นเนาะ ยายป๋าก็ถืกอยู่ ครับ ขอให้โชคๆ กันหมานเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ